โอเค ประชาชน พวกเราจะจัดการไอ้ซอมบี้ตัวนี้เอง เข้าใจไหม ต่อให้พวกเราจะมีแค่มือแต่ถ้าจัดการแกได้ซอมบี้ อย่าเออ เอา เอาเอา เอาตำรวจโดนกัดแล้ว เดี๋ยว ฉันต้องจัดการพวกมันก่อนแล้วกันนะ ด้วยการใช้ระเบิดนะ ระเบิดเลยเหรอครับ ใช่ระเบิดเลย โอ้ ระเบิดไฟนี่แหละ ดินมอฟ ไฟไหม้หนีก็ดีกว่า ซอมบี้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  เย้ เออ ทุกคน คือ ฉันจะบอกว่า คือยาแก้ซอมบี้มันหมดแล้วเราต้องไปเอาที่ สวน ที่มันอยู่ด้านข้างนั้นนะ หรอครับผมใช่ใช่แล้วล่ะ อ๋อผมได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ ไหนซอมบี้อ้า ยาวเลย โอ้ย โอ้ยเข็มเข็มฉีดยา โอ้ย เออ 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 เออเออเออ เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะต้องเอาเข็มออก ก่อน โอ้ พวกเรารอดแล้วซอมบี้ จะซอมบี้มันจัดการยังไง ดีล่ะ เอาเก็บฉีดยา งั้นฆ่ามันไง เออเออตายยัง เออ เออเออเออซอมบี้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 เออ เออ ซอมบี้ตายแล้ว เดี๋ยว ซอมบี้ตาย จากก่อนนะ เดี๋ยวผมจะถ่วงเวลาไว้เองนะ เข้าใจไหมเดี๋ยวจะถ่วงเวลาไว้เอง โอเคเหรอครับ ฟักทอง ฉันไว้ฟักทองไปถ่วงเวลาจริงๆเหรอ โอ้ช่วยช่วยช่วย เดี๋ยวฉันเดี๋ยวดูฉันก่อนแล้วกันนะ พวกนายไปก่อนเลย โอเค โอ้โห ร่วมมือทุก คนนุ่นมียา แก้เชื้อโรคซอมบี้ ใช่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 เดี๋ยวเราไปเอากันเถอะ ทางด้านฟักทอง เจ้าซอมบี้จะกระสุนหมดแล้ว ออกไปนะ ซอมบี้ซอมบี้ พี่ต่อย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  ต่อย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  ซอมบี้ เออเออฉันโดนกัดแล้วเนี่ยเออ ซอมบี้